สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมแบบ <laughs> ด้านที่แบบงอแงของหม้อครามนะคะ ตัวนี้คือเขาเรียกว่าหม้อครามไปนะคะ หม้อครามไปก็คือจะประมาณว่า หม้อครามไม่สามารถย้อมต่อไปได้ คือย้อมได้แต่ว่าสีของเขาจะไม่เป็นสีครามนะคะ ถ้าหม้อครามที่แบบ เขาเรียกอะไรดีๆ สุขภาพดีอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นสีหมากสุกนะคะ แต่ตัวนี้น้องจะออกเป็นเขียวขี้ม้านิดนึงนะคะ ก็คือหม้อครามไปเราก็จะตักเอา เขาเรียกอะไรนะ เหมือนอารมณ์แบบล้างหม้อครามอะค่ะ เอาตะกอนของเศษครามอะค่ะออก เพื่อที่เราจะได้ปรุงใหม่ ปรุงหม้อครามใหม่ แล้วก็เพื่อที่จะชุบชีวิตของหม้อครามขึ้นมาใหม่ ทำให้เราสามารถย้อมต่อไปได้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบ <laughs> ทั้งแผงเลยนะคะพี่ๆคะ นู่น จะเป็นทั้งแผงเลย นี่ ก็คือตอนนี้เรากำลังจะล้างหม้อครามนะคะ กำลังจะถ่ายโอนข้อมูลได้ไหม <laughs> จะเอาออกนะคะ เอาออกแล้วเราก็จะปรุงใหม่ให้หม้อครามกลับมาย้อมได้ คือช่วงหน้าหนาวหรือว่าช่วงที่อากาศเย็นๆอย่างเงี้ย เขาจะเป็นอย่างนี้บ่อยนะคะพี่ๆคะ คือครามเขาจะไม่ค่อยถูกกับอากาศเย็น เขาจะเป็นอย่างนี้บ่อย เราก็ต้องคอยแบบคอยล้างคอยปรุงใหม่ นี่ เดี๋ยวสักพักนะคะพี่ๆคะ สักพักเดี๋ยวน้องจะกลับมา หม้อครามจะกลับมาย้อมใหม่ได้ แล้วเราก็จะได้เห็นงานครามกันอีกครั้งนะคะ